ผู้หญิง
เออ
หน้ามึนมาก
ใครเหรอ
เป็นเด็กตัวเท่าเท่าไข่มุกนี่แหละ
อืม
ตาย
น้องดาวเป็นลูกสาวกบจบชั้นม หกโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัยมาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัย ดาวสวยดาว love ดาวเด่น คนมันสวยทำอะไรก็เด่น ก็เลยถูก present เป็นดาวมหาลัย ตรงนี้ร้องไม่ได้อ่ะตรงนี้ไม่ได้อ่ะตรงเนี้ย
อะไร
อ๋อ นี่มันนั่นใช่ไหมเหมือนเหมือนแรป
ซัมเมอร์แม่เรียกตกกลับมาเจอแม่ชาวนาอยู่บ้านหนองใหญ่ ไปอยู่บ้านป่าชะดงดาวบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่บ้านนอกขาดการพัฒนามีแต่ทุ่งนาและหมูหมากาไก่ชาวบ้านก็ได้การศึกษากินแต่ปลาร้าที่ไม่พาสเจอไรส์กินกบกินอึ่งกินแย้แมงกินูนแมงจิโปรักแร้กินแม้แต่กุจีที่อยู่ในกองขี้ควายอี กินเข้าไปได้ยังไงอ่ะเออ เอาลองต่อเลยไม่ได้มีหนึ่งเข้ามาเข้าโลอะไรวะ
ใส่
ไม่เหมือนหนุ่มมากรุงเทพขี่เบนซ์ขี่เชฟขี่เอ็มรุ่นใหม่ลูกทุ่งฟังไม่เป็นจริงดาวชอบสตริงโฟมดกับไหมอยากไปเมืองทองธานีดูอะคาเดมี่แฟนตาเซีย เหรอ ก็มีแต่เสียงอีสานนกน้อยปอยฝ้ายมดหมอลูกแพงเนี้ยหมอลำหมอลำ แต่ว่าก็แต่งมาจากแบบว่าพื้นเพอีสานนะคือมีอะไรนะ
มันจะตกหน้า
ตลาดคลองถม เป็นภาพโรบินสันเดอะมอลล์ เพลงก็พูดไปเรื่อยๆนะเออแต่ว่ามันไม่แต่คำพูดไงเราจะพูดยังไงให้มันลงจังหวะแบบ
ถ้าเคยฟังบ้างก็จะได้ยิน
อ่าเสียง สันเดอะมอลล์เซเว่นบิ๊กซีไม่มีที่บ้านหนองใหญ่ มีแต่ตลาดนัดคลองถมไร้รสนิยมดาวรับไม่ได้
เออ
เสื้อยืดตัวร้อยเก้าเก้าไม่รู้เขาใส่ได้ไง
เออ
ต้องมาเดินใต้ใต้ไล่วัวไล่ควาย
เออ
คิดมาเศร้าใจอดสูคิดสังคมสังคมหลุดรู้ตอนที่ดาวเรียนอยู่เป็นดาวมหาลัยแต่ว่ามันนอกมันนอกอย่างนี้ แต่ปรับตัวไม่ทันนะ อะไรนะ
ไปนาเสร็จเกือบส้นสูง
ไปนะเอา
แต่เกิดขึ้นสู่ตกนาหงายท้องดาวนั่งร้องไห้
เออ
ใส่เอวต่ำสายเดี่ยวเกี่ยวข้าวควายเถิงควายเท่าอยู่
คุณแม่
หัวสั่นตะแบกกลับถึงบ้านเป็นไข้อยู่มหาลัยเป็นเชียร์ลีดเดอร์เป็นพริตตี้เป็นพรีเซนเตอร์ให้มาเป็น farmer ดาวว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของดาวแม่ก็อยากกลับ
กลับกรุงเทพ
อยากกลับกรุงเทพคิดถึงเพื่อนๆที่มหาลัยหนูเบื่อบ้านนอกข้างในแยะแย้งปลาร้าและกินโคลนสาบควายดาวเบื่อชีวิต country ไปอย่าง city เป็นดาวมหาลัยอย่างหนูต้องอยู่กรุงเทพถึงจะคลองเออตรงเนี้ย
อ่า
เอาแม่
มึงสิไปใช้ไป <laughs> หายไปเฮ็ดก็มีประโยชน์ มาอยู่บ้านก็มีประโยชน์
ไม่อยู่ไปกับว่ามีประโยชน์เป็นตายใช้กับไปโลดกูจะรับก็ได้กูรับได้กูรับได้อีดาวมหาลัย
ไปตายไสก็ไปโลดกูรับบ่ได้กูรับบ่ได้ อีดาวมหาลัย
อุ้ยอันนี้ต้องเซ็นเซอร์นะเด็ก
อีพรีเซนเตอร์ไง
แล้วก็ตกงานเลย
เรียนจบก็ซึกก็หือคุณแม่คะ
อืม
มาว่าหนูอย่างนี้ได้ยังไงมันเสื่อมเสียเกียรติภูมิดาวมหาลัยนะคะคุณแม่คะ
แล้วก็ตกงาน
ยังว่าเนี่ย ตกกันแท้ก็หึงแล้ว
แม่ไม่เข้าใจดาวแม่ไม่เข้าใจดาว
นี่ฉันที่สิบ
ตลกดีเนอะ
เออเพลง
แต่ คือ
แล้วก็ตกงานเลย
นี่แต่กูที่สีมึงนั่นละอีดาวมหาลัยไง
นั่น
ฮือ
เออจบแล้ว
ตกงานเลย
แล้วเย
เอาจบแล้วก็จบ
้